เดินหน้าเดินหน้าหน่อย ขออนุญาตขออนุญาต
ออกขวาหน่อยนะครับ
อะไรครับ
นักข่าวฝากไมค์ไหม
ครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้เกือบ2 ทศวรรษ 17 ปี ได้กลับมาสภาผู้แทนราษฎร อีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกตื่นเต้น กับอาคารสถานที่ ซึ่งชื่อแปลกประหลาดนะครับ แรกสุดผมอยากจะเปลี่ยนชื่อสัปปายะแต่มันแปลยาก ให้เป็นสภาของประชาชน แรกเริ่มเดิมทีนะครับ เราเป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ เปลี่ยนห้องประชุมอะไรอาทิตย์จันทราเนี่ยมันเรื่องรามเกียรติ์มันไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยมากอันนี้พูดเล่นแต่เอาจริงนะครับ ก็เชิญครับ
ท่านครับเมื่อวานการให้ความเห็นเรื่องประธานสภาที่ไปพูดมีการพาดพิงพรรคก้าวไกลมันจะดูรุนแรงไปไหมครับ
คือเมื่อวานเนี่ยเป็นการประชุมภายในของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย 22 ปีมาเนี่ยเราก็ประชุมกันทุกครั้งก็มีประเด็นแลกเปลี่ยน ทุกประเด็นลักษณะอย่างนี้มา เป็นการประชุมภายในมีปัญหาอะไรก็มาถกเถียงกันในที่ประชุม บังเอิญว่าท่านผู้สื่อข่าวให้เกียรติไปอยู่ในนั้นนะก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าการถกเถียงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคประชาธิปไตยเนี่ยถกเถียงกันแบบว่า เอาเป็นเอาตายนะครับ ซึ่งประเด็นของประธานสภานี่ก็ ข้อมูลไม่ตรงกันสสทั้งหมด 141 คนได้รับข้อมูลไม่ตรงกันตอนแรกบอกว่า 14+1 ทางโน้นได้นายก ของเรา 14+1 ได้ประธานสภา พวกเราก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความ อีกสักหน่อยถัดมาก็อ้าวอยู่ๆก็ไปยกประธานสภาพรรคอันดับหนึ่งให้เขาโดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมพรรคเลยเราก็มีปัญหาเลยถกเถียงกันอาจจะรุนแรงไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นภาษารุนแรงของภาษาประชาธิปไตยภาษาดอกไม้ของเพื่อไทยนะครับต้องขออนุญาตถ้าพาดพิงไปถึงพรรคอื่นก็ขอกราบขอโทษด้วย นะครับ
แต่แนวโน้มเรื่องของการ แสดงความคิดเห็นแบบนี้มันจะลงเอยยังไงอะ
ก็ลงเอยเป็นเรื่องธรรมดาก็คนที่มีหน้าที่ไปเจรจากับพรรคก้าวไกลพรรคร่วมก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสสเกือบจะ 100% ของพรรคเพื่อไทยว่ามีความคิดเห็นลักษณะอย่างนี้แล้วไปพูดกับก้าวไกลที่ว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไร ผมไม่อยากให้ประธานสภามาขัดขวางการเจริญเติบโตของรัฐบาลผสมซึ่งใกล้เข้ามา ก็ภาวนาให้เจรจาจบลงเร็วๆนะครับ
พี่ตุ๊นะครับณตอนนี้คือเสียงสสที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเขามีความเห็นเดียวกับของพี่ตุ๊มากน้อยแค่ไหนครับพี่
ก็ตามความสำรวจซ้ายมือนี้ก็ใช่เกือบจะ 100% นะครับเกือบจะ 100%
เห็นว่าจะให้ถ้าไม่ได้จริงก็
เพราะเราคะแนนเสียงเราห่างกันไม่มาก
มีภาพนิ่งจะให้โหวตแข่งกันเลยใช่ไหมฮะถ้าไม่ได้จริง
สภานี่ถ้ามีปัญหาถกเถียงกันเป็นประเพณีก็คือว่าเมื่อ ไม่ตกขอบกันก็ต้องใช้ที่ประชุมตัดสินเป็นเรื่องธรรมดาของสภาผู้แทนราษฎรเพราะที่นี่ไม่ใช่สภาของพรรคใดพรรคหนึ่ง เพราะไม่มีพรรคใดเกินครึ่งสักหนึ่งพรรค นะครับแต่ว่าอยากให้เจรจากันจบเร็วๆ
สิ่งที่กังวลก็คือสสที่พรรษาน้อยจะมาเป็นประธานสภานี่น่าจะมีปัญหา
อันนั้นเป็นภาษิตอีสานบ้านผม ผมมันเก่งภาษิตเขาบอกว่าถ้าพระบวชใหม่มุยุอัญญะบรรพระบวชใหม่สามเณรกับพระบวชใหม่จะมาเป็นเจ้าอาวาสมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่นี่เป็นคำพังเพยภาษิตพญาบ้านผม ก็เปรียบเทียบให้สติครับโดยความเป็นจริงสสทุกท่านเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ทุกคน ถ้าเขาเลือกมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคำพิพากษาที่ใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ
พี่ตูถ้ามติพรรคออกมาบอกว่าจะต้องมีการเลือกพรรคก้าวไกลให้เป็นประธานสภาครับณตอนนี้คือเรา
อย่าเพิ่งท่าครับถ้าไปตกลงกันยังไงมาที่ประชุมพรรคแล้วผมจะแสดงบทบาทครับ
แล้วถ้ามติ
ถ้าท่าไม่ได้ครับต้องมีเหตุผลก่อน คืออย่ายิบคอสถ้ายิบคอสจะยุ่งยาก ถ้าต้องขออภัยทางพรรคก้าวไกลด้วยนะครับเพราะว่าเราสูงไล่เลี่ยกัน เราสูงไล่เลี่ยกันมันก็ยากแต่ละคนก็มีแบบคุณชลน่านบอกว่ามี FC ประชาธิปไตย ต่างคนต่างมี FC วันนี้ผมไม่ทันเกาเหลามาเอาจริงนะอย่างนี้คือ FC เพื่อไทยถ้าไปเจอ FC ก้าวไกลก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง ก็อยากให้ FC อยู่ในสถานที่ตั้งที่มั่นคง ดูการเจรจากันซึ่งคิดว่าประชาชนมอบให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่เป็นปลาท่องโกนะครับต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ต้องมีนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ได้
หากมติของพรรคออกมายังไงพี่ตูพร้อมยอมรับใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนที่มีระเบียบวินัย แต่ว่าระเบียบวินัยนั้นต้องผ่านการ ถกเถียงกันในพรรคอย่างสมเหตุสมผล ผู้บริหารพรรคหรือผู้เป็นตัวแทนพรรคไม่ใช่เจ้าของพรรคนะครับ เราต้องมาถามผู้แทนราษฎร ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับหวังว่าเส้นทางประชาธิปไตยนี้คงจะไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
คือถ้าใครติดไวเลสไปหรือเปล่า เดี๋ยวลงไป
9:26 นะครับ คุณอดิศร เพียงเกษนะครับพรรคเพื่อไทยก็เดินทางเข้าไปรายงานตัวทางด้านในแล้วนะครับ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อ ในกรณีที่คุณอดิศร เพียงเกษนั้นวานนี้แสดงความ เห็นในเรื่องของประธานสภานะครับ
กุญแจรถไฟร่วง
รูปไหม
ก็คุณอดิศร เพียงเกษก็ยืนยันนะครับว่า นายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องเป็นคุณพิธานะครับแต่การแสดงความคิดเห็นนั้นก็คุณ อดิศรบอกว่าก็อาจจะรุนแรงไปเพราะว่าตัวเองก็อาจจะเก่งในเรื่องของ คำขยาหรือว่าที่เป็นภาษาทางภาคอีสานนะครับ หรือ อีกในหนึ่งก็คือท่านเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลนะครับ สวัสดีคุณข้าวหอมมะลิครับทักทายครับคุณกอซี่ครับคุณกฤษดาครับ คุณ ไททานิกนะครับนมัสการหลวงพ่อจักรพันธ์คุณอุศดีครับคุณไทเกอร์ครับ คุณณัฐวุฒิครับ ก็มาแล้วหนึ่งท่านนะครับพรรคเพื่อไทยก็จะมากันเรื่อยๆมากันตั้งแต่เช้านะครับคุณบุ๊ก บุญกันนะครับก็เดินทางมาแล้วก็โชว์บัตรกันตั้งแต่เช้าก่อนใครเลยนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ ที่มีแจ้งนะครับว่าพรรคเพื่อไทยมาเดี๋ยวจะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสักการะอาจจะเป็น ศาลนะครับตรงไม่ทราบว่าตรงจุดไหนนะครับสักการะเสร็จก็จะ เดินทางมานะครับ สวัสดีคุณมัวมัดครับ ก็อย่างไรวันนี้เราก็จะเห็นว่าคุณอดิศร เพียงเกษนั้นก็ขอโทษแล้วนะครับ อย่างไรก็ให้ฝ่ายที่เจรจานั้นมาพูดคุยกัน แล้วก็ขอให้พูดคุยกันนั้นสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาล บอกว่าปาท่องโก๋ก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลมันจะต้องอยู่คู่กันเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณคุณข้าวหอมมะลินะครับ ก็คิดถึงเสมอนะครับ สวัสดีคุณเริงจุลานะครับ
ตึงไปตึงไป
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทีมสื่อยังหนาแน่นนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับกว่าสื่อจะได้กลับกันก็จากที่เราเช็คกับเพื่อนสื่อด้วยกันประมาณบ่ายสองบ่ายสามโดยประมาณนะครับ คุณเดียนะครับ คุณเดียเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
หันหน้าหน่อยครับฝั่งนี้หน่อย
ก็คุณเดียก็บุตรสาวของท่านเสแดงนะ
อะไรนะ ติดยังติดยัง เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ได้ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เมื่อวานนี้เช่นกันนะครับ ทั้งพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยก็จะมีการจัดสัมมนาเช่นกันนะครับ ก็เป็นการจัดสัมมนานัดแรกของก้าวไกลก็ติวเข้มการทำงานในสภาย้ำเป็นสสห้ามทุจริต ต้องไม่ทำตัวเหนือประชาชนนะครับ
นั่งนี้เลย เจอบอกตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับบอกเขาด้วยนะ
พรรคก้าวไกลทั้งแบบแบ่งเขตและก็แบบบัญชีรายชื่อเข้าร่วมสัมมนาเตรียมความพร้อมก่อน
เออตะโกนไปเลย
การเปิดประชุมสภา
ใครผู้ช่วยอ่ะ
ก็โดย คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเป็นผู้กล่าวเปิดสัมมนาแล้วก็ระบุว่าการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อให้สสของพรรคก้าวไกล
ผู้ช่วยอ่ะ โอ้โห
151 ท่านนะครับมีความพร้อมในการทำงานมากที่สุดทันทีที่เปิดสภานะครับทันทีที่เปิดสภา เพราะครั้งนี้ มีสสใหม่กว่า100 คนซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการชี้แจง และขั้นตอนก่อนการทำงานในสภาและรวมถึงระเบียบและข้อบังคับต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคก้าวไกลได้เตรียมเสนอร่างกฎหมายทันทีที่เปิดสภามากกว่า 40 ฉบับจึงถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่สสจะได้รับทราบ และก็ทำความเข้าใจในเนื้อหาของกฎหมายนะครับ
เปล่า
กฎหมายแต่ละฉบับนั้นก็จะมีเนื้อหาที่ทุกคนต้องทราบก็เพื่อที่จะ
ทำไมเราไม่สามารถไปทำใหม่ได้แบบทุกที่อ่ะ แล้วเขาไง เขาเดิน
ได้ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วสส ก้าวไกลก็มีการจัดอบรมกันก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็มีการสัมมนากันอีกครั้งหนึ่งครับ
เขาอยาก ให้เดินมาพูดเลยให้คนก่อนนะ หลับ นี้วิ่งกันกิ้งกันให้ทั่วเลย
<laughs>
พี่แมวครับหันหน้าให้กล้องหน่อยครับ อยู่ใกล้ๆกัน ขอบคุณทุกคนนะครับโอเคครับหมอไม้ โอเคครับพี่แมวครับ
วันนี้ไทยสร้างไทยก็มารายงานตัวกันครบแล้วนะครับทั้ง6ท่านนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์ก็นำสสของพรรคไทยสร้างไทยนะครับ คุณหญิงบอกว่า 50% ของสสหญิงนะครับก็คือพรรคไทยสร้างไทยจะ ได้มากที่สุดในครั้งนี้นะครับ ก็ มีพูด ในอดีตที่ผ่านมานะครับการรายงานตัว ก็หวนไปเป็น ในเรื่องของผู้แทนในรอบ 19 ปี ก่อนที่จะเดินหน้าแล้วก็มีการผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 นั่นก็คือ นโยบายของ ไทยสร้างไทยนะครับว่า จะ ไม่แตะในเรื่องนี้ ฉะนั้นถ้ามีกฎหมายมาตรา 112 เข้าสภานะครับก็ อาจจะ มีความคิดเห็นของคุณหญิงตรงนี้ด้วยว่าอาจจะไม่แตะตรงนี้แล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ก็ได้บอกว่า เดี๋ยวรายชื่อดูรายชื่อของ พรรคไทยสร้างไทยนะครับซึ่งก็จะมีคุณสุภาพรสลับศรีสสจังหวัดยโสธรเขต 1นะครับ นางรำพูน ตันติวณิชานนท์สสอุบลราชธานีเขต 9คุณหลังสุรพลสสอุดรธานีเขต 3นะครับ อุดรธานีมา2ท่านเลยนะครับคุณอดิศักดิ์แก้ว มุง คุณทรัพย์นะครับสสอุดรธานี เขต 6คุณชัชวาลแพทย์ ยาไทยนะครับสสร้อยเอ็ดเขต 7เข้ารายงานตัวพร้อมกันวานนี้นะครับ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่า ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรอบ 19 ปีไม่ได้เป็นสสมาตั้งแต่ก่อนทำรัฐประหารปี 2549 และก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองหลังจากที่มีการยุบพรรคไทยรักไทยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ยังกล่าวถึงการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งพรรค ไทยสร้างไทยนะครับเราก็ จะยื่นร่างเข้าสู่สภาโดยในเรื่องของสำคัญที่จะมีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.โดยที่ยืนยันจะไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 ครับ และ ไม่ต้องทำประชามติถึงอยากให้ประชาชนสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ของพรรคไทยสร้างไทยเพราะไม่ได้แก้ไขเพียงสว250แต่ก็ยังมีในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้วยซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ ทุกรัฐบาลต้องปฏิบัติ จึงต้องดำเนินแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้รัฐธรรมนูญที่มาจากปลายปากกาของประชาชน ไม่ใช่จากปลายกระบอกปืนนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่า ไทยสร้างไทยนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการตั้งสสรแก้ไขหรือว่าร่างรัฐธรรมนูญนะครับขออภัย ร่างรัฐธรรมนูญและก็จะแก้ไขในเรื่องของสว250และ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับซึ่งก็คุณหญิงบอกว่า รัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมาจาก ปากกาของประชาชนไม่ใช่ปลายกระบอกปืนอีกต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้นำพรรคทั้งสองพรรคเลยนะครับพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยนะครับ คุณพิธาริมเจริญรัตน์ก็ติดโควิดนะครับและคุณ แพทองธารนะครับก็ติดโควิดนะครับก็โชว์ผลตรวจ ATK ถึง2 ขีด